สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับคุณครูเดือนนะคะ รายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนชั้นป .6/1 นะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องของประโยคในภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะใช้หนังสือเล่มหลักภาษาและการใช้ภาษาเล่มนี้นะคะวันนี้คุณครูขอบรรยายด้วยการสอนด้วย PowerPoint นะคะให้นักเรียนดูตามสไลด์ตรงที่คุณครูสอนนี้ได้เลยนะคะ เราไปดูเป้าหมายของการเรียนรู้เราก่อนนะคะว่าวันนี้ในการเรียนรู้ของเรานั้นเป้าหมายของการเรียนรู้เรานะคะ หลังจากเรียนจบนักเรียนควรจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เป้าหมายเราก็คือมีอยู่เป้าหมายเดียวก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยเมื่อเรียนจบแล้วต้องระบุลักษณะของประโยค ในภาษาไทยได้นะคะว่า ประโยคในภาษาไทยนั้นนะคะ มีประโยคอะไรบ้าง บอกได้ว่าเป็นประโยคความเดียวความรวมหรือความซ้อนนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้เป้าหมายแล้ว เราก็ไปดูเนื้อหาในการเรียนวันนี้ได้เลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในการเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนลองดูนะคะ ข้อความที่อยู่บนจอนี้นะคะว่าข้อความไหนนะคะเป็นไม่ใช่ประโยค จากข้อความทั้ง4ข้อความนี้นักเรียนจะสังเกตว่า ข้อความไหนที่มันไม่ใช่ประโยคนะคะมีคำว่าเสื้อสีฟ้านกบินน้องสระผมฝนตกนะคะ ดูแล้วตรงไหนไม่ใช่ประโยคคะลูก ก็คือประโยคที่มันไม่ใช่ประโยคก็คือต้องไม่ได้ประโยคจะต้องมีใจความสมบูรณ์ใช่ไหมคะดังนั้นข้อความที่มันไม่ใช่ประโยคก็คือคำว่า ตรงนี้นะคะเสื้อสีฟ้าเสื้อสีฟ้าทำไมถึงไม่ใช่ประโยคเพราะว่าเสื้อสีฟ้านั้นเป็นเพียงกลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นนะคะเพราะมันยังไม่ครบทั้งภาคประธานและภาคแสดงนะคะแต่นกบิน เป็นประโยคนะคะน้องสระผมก็เป็นประโยคฝนตกเป็นประโยคทำไมถึงสามข้อความนี้ถึงเป็นประโยคเพราะว่ามันมีภาคประธานและภาคแสดงนะคะนกบินนกเป็นประธานบินเป็นภาคแสดง น้องสระผมน้องเป็นประธานสระผมเป็นภาคแสดงฝนตกฝนเป็นภาคประธานตกเป็นภาคแสดงเห็นไหมคะเมื่อมันครบทั้งสองส่วน เราจะเรียกว่าประโยคนะประโยคก็คือสามารถ อ่านแล้วเข้าใจได้ว่าใครทำอะไรนะคะ ใครทำอะไรได้ใจความแล้วนะคะ แต่เสื้อสีฟ้า เป็นเพียงแค่กลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นนะคะยังไม่ทราบว่าเสื้อสีฟ้านี่ทำอะไรนะคะดังนั้นมันจึงไม่ใช่ประโยคนั่นเองดูอีกหนึ่ง กลุ่มนะคะเจ้าแต้มคาบลูกบอล พี่ทำอาหารนิดดื่มชาร้อนห้องเรียนชั้นป .6/1 ตีข้อความตรงนี้ ตรงไหนที่ไม่ใช่ประโยคก็คือห้องเรียนชั้นป .6/1 ใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นห้องเรียนชั้นป .6/1 เพราะคำว่าห้องเรียนชั้นป .6/1 เป็นเพียงแค่ กลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นนะคะยังไม่ได้ใจความ ฟังแล้วยังไม่เข้าใจว่าห้องเรียนชั้นป .6/1 นั้นทำอะไรหรือเป็นอย่างไรใช่ไหมคะแต่อีก3ข้อความตรงนี้เราถือว่าเป็นประโยคก็มีทั้งภาคประธานและภาคแสดงเรียบร้อยแล้วเจ้าแต้มภาพลูกบอลเจ้าแต้มก็ทำหน้าที่เป็นภาคประธานภาพลูกบอลทำหน้าที่เป็นภาคแสดง พี่ทำอาหารพี่เป็นประธานทำอาหารเป็นภาคแสดงใช่ไหมคะนิดดื่มชาร้อนนิดเป็นประธานดื่มชาร้อนก็เป็นภาคแสดงถ้าครบทั้งสองภาคแบบนี้เรียกว่าประโยคนะคะดูอีก กลุ่มคำข้อความ ที่นักเรียนเห็นทั้ง4ข้อความตรงนี้นะคะครูเขียนกระดานดำน้องน้องหัวเราะสวนดอกไม้หลังบ้านของฉันต้องเก็บรองเท้า ข้อที่มันไม่ใช่ประโยคคือตรงไหนคะ ก็คือสวนดอกไม้หลังบ้านของฉันนั่นเอง สวนดอกไม้หลังบ้านของฉันยังไม่ใช่ประโยคนะคะเพราะเรายังไม่รู้ว่าสวนดอกไม้หลังบ้านของฉันนั้นมันทำอะไรแล้วมันเป็นอย่างไร มันเป็นเพียงแค่กลุ่มคำกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะยังฟังแล้วยังไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์เราจึงไม่ถือว่ามันเป็นประโยชน์หรือมันยังไม่ครบองค์ประกอบนะคะก็คือยังไม่มีภาคประธานยังไม่มีภาคแสดงนั่นเองนะคะมีเพียงแค่ภาคประธานใช่ไหมคะ ครูเขียนกระดานดำอันนี้ ครูเป็นประธานเขียนกระดานดำเป็นภาคแสดง น้องๆหัวเราะน้องๆเป็นภาคประธานหัวเราะออกมาเป็นภาคแสดง ต้อมเป็นภาคประธานต้อมเป็นผู้แสดงใช่ไหมต้อมทำอะไรล่ะต้อมเก็บรองเท้าดังนั้นเก็บรองเท้าเป็นภาคแสดงเมื่อครบสองภาคแบบนี้เรียกว่าประโยคนะคะ ทีนี้ดูนะคะข้อความอีกสี่ข้อความเจนวาดภาพม้าวิ่งปูรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ป้ายห้ามถ่ายรูป แน่นอนเลยนะคะข้อที่มันไม่ใช่ประโยคก็คือป้ายห้ามถ่ายรูปนะคะป้ายห้ามถ่ายรูปตรงนี้ ยังไม่สามารถสื่อสารให้คนเข้าใจได้ ว่าป้ายห้ามถ่ายรูปนี้เป็นอย่างไรและทำอะไรยังไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์มันเป็นเพียงแค่กลุ่มคำกลุ่มหนึ่งนะคะเราจึงเรียกว่าเป็นแค่กลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นยังไม่ถึงกับเป็นประโยคนะคะส่วนอีก3ข้อความตรงนี้เราถือว่าเป็นประโยคเพราะมีทั้งภาคประธานและก็ภาคแสดงครบทั้งสองส่วนแล้ว อ่านแล้วฟังแล้วเข้าใจได้ใจความแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นประโยคนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจและทำความรู้จักคำว่าประโยคกันนะคะเธอจะไปไหนหรือฉันจะไปตลาดจ้ะ ตรงนี้เขาคุยกันเป็นประโยคสนทนาระหว่าง หญิงสองคนนี้เขาคุยกัน เธอจะไปไหนหรือก็ถือว่าเป็นประโยคก็เป็นประโยคไหนคะ เป็นประโยคคำถามใช่ไหมฉันไปตลาดมาจ้ะ สื่อสารกันรู้เรื่องอย่างนี้เราเรียกว่าประโยค ทีนี้เรามาดูว่าการเรียนรู้เรื่องประโยคนั้นมันมีความสำคัญอย่างไร นะคะสำคัญไหมคะ สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเราสื่อสารด้วยประโยคที่ เป็นยังไงมีประสิทธิภาพหรือประโยคนั้นสามารถสื่อความกับคนอื่นได้ผู้ฟังก็จะเข้าใจ แล้วคนฟังก็จะสามารถปฏิบัติตามหรือ เข้าใจสิ่งที่เราพูดเราต้องการอะไรเราสื่อสารออกมาเราพูดออกมาคนฟังฟังเข้าใจเขาก็จะทำตามเราได้หรือจะปฏิบัติตามหรือจะ เขาเรียกว่า สื่อสารกันรู้เรื่องนะคะนี่ก็ถือว่าเป็น ความสำคัญของประโยคนะคะถ้าเราเรียงประโยคผิดไปหรือพูดประโยคผิดไป ใจความมันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงต้องรู้เรื่องของประโยคนะคะ ทีนี้ประโยคมันมีกี่ชนิดกี่ประเภทเราไปดูกัน เราดูประโยคนะคะประโยคก็คือข้อความที่มีใจความสมบูรณ์ ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานก็เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นผู้แสดงภาคแสดงก็คือประธานแสดงอะไรออกมาล่ะนะคะก็คือกิริยาอาการต่างๆของประธานที่แสดงออกมานั่นแหละเรียกว่าภาคแสดงนะคะขวัญอ่านหนังสือขวัญเป็นภาคประธาน หรือขวัญเป็นผู้แสดงนะคะแสดงอะไรออกมาก็คืออ่านหนังสือการ์ตูนคำว่าอ่านหนังสือการ์ตูนเราเรียกว่าเป็นภาคแสดง เมื่อมันครบทั้งสองภาคแบบนี้เราจึงเรียกว่าประโยคนะคะ ทีนี้ ส่วนประกอบของประโยคนะคะส่วนประกอบของประโยคจะต้องมีสองส่วนเสมอนะคะก็คือมีภาคประธาน ก็คือผู้แสดงกิริยาอาการต่างๆส่วนที่สองก็คือภาคแสดง ก็คือกิริยาอาการต่างๆของภาคประธานที่แสดงออกมา จะต้องประกอบด้วยสองส่วนนี้นะคะถึงจะเรียกว่าประโยคถ้ามี ส่วนใดส่วนหนึ่งหรืออาจจะมีแค่ภาคประธานหรือมีแค่ภาคแสดง แต่ไม่มีภาคประธานเราจะไม่ถือว่ามันเป็นประโยคนะคะจะเรียกมันว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มคำหรือวลี นะใช้ได้ทั้งสองคำนะบางตำราเขาก็เรียกว่าวลีบางตำราเขาก็จะเรียกว่ากลุ่มคำก็คือมันไม่ครบทั้งสองส่วนนะคะดังนั้นจะเป็นประโยคได้จะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง ตรงนี้เราจึงจะถือว่าเป็นประโยคนะคะทีนี้เราลองมาดูตารางตรงนี้จะเป็นตารางวิเคราะห์ประโยคนะคะว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างในประโยคนั้นนะคะนักเรียนดูประโยคแรกฝนตกหนัก แบ่งออกเป็นสองภาคได้ก็คือภาคประธานและภาคแสดง มีครบสองภาคจึงเรียกว่าประโยคเมื่อวิเคราะห์ประโยคแล้วสามารถ วิเคราะห์ลงตารางได้แบบนี้เลย ประธานภาคประธานนี้สามารถนะคะมีประธานอาจจะมีขยายประธาน หรือไม่มีก็ได้ส่วนภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยกริยาบทขยายกริยากรรมและขยายกรรม นะคะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่อย่างน้อยจะต้องมีประธานและมีกริยาจึงจะเป็นประโยคได้นะคะ ฝนตกหนัก ฝนเป็นประธานตกเป็นกริยา ตกยังไงตกหนักหนักขยายคำว่าตกดังนั้นหนักก็ขยายกริยานะคะส่วนคำว่าเต๋ามาหานิดที่บ้านเต๋ามาหานิดที่บ้านเต๋าเป็นผู้แสดงแน่นอนเต๋ามาหา เต๋าก็เป็นประธาน เต๋ามาหามาหาเป็นตัวแสดงใช่ไหมมาหาแสดงอะไรออกมาก็คือมาหามาหาก็เลยเป็นคำกริยา มาหามาหาใครมาหานิดนิดถูกมาหานิดเป็นกรรม มาหาที่ไหนมาหาที่บ้านดังนั้นที่บ้านจึงทำหน้าที่ขยายคำว่ามาหาจึงทำหน้าที่ขยายกริยานั่นเองนะคะเต๋ามาหานิดที่บ้าน อันนี้เมื่อ วิเคราะห์ประโยคแล้วจะได้แบบนี้เมื่อเอาลงตารางนะคะส่วนประโยคที่สาม ผู้ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมากผู้ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมากเมื่อเราวิเคราะห์แล้วนะคะเราจะได้เป็นสองส่วนก็คือมีภาคประธานก็คือผู้ชายคนนั้นภาคแสดงก็คือขับรถบรรทุกเร็วมากแต่เมื่อวิเคราะห์หน้าที่ของคำในประโยคแล้วนะผู้ชายก็คือทำหน้าที่เป็นประธาน ผู้ชายคนไหนผู้ชายคนนั้นคนนั้นก็ทำหน้าที่ขยายประธาน ทำอะไรก็คือขับขับก็เป็นกริยา ขับอะไรขับรถนะรถก็เป็นกรรมเพราะว่าถูกขับใช่ไหมคะรถอะไรล่ะรถบรรทุกบรรทุกจึงขยายกรรม นะขยายคำว่ารถนี่ก็เลยเรียกว่าเป็นทำหน้าที่ขยายกรรมขับยังไงผู้ชายคนนั้นขับรถยังไงขับเร็วมากเร็วมากก็จะทำหน้าที่ ขยายกริยา ตรงนี้เราเรียกว่าการวิเคราะห์ประโยคนะคะการวิเคราะห์ประโยคว่ามันทำหน้าที่อะไรในประโยคนั่นเองนะคะซึ่ง จะเป็นประโยคได้จะต้องประกอบไปด้วยสองภาคส่วนก็คือมีภาคประธานจะมีขยายประธานหรือไม่มีก็ได้และก็ต้องประกอบไปด้วยภาคแสดง จะมี ขยายกริยา หรือไม่มีก็ได้หรือจะมีกรรมหรือไม่มีก็ได้หรือจะมีขยายกรรมหรือไม่มีก็ได้แต่อย่างน้อยคำว่าประโยคจะต้องประกอบด้วยก็คือต้องมีประธานและต้องมีกริยา แต่ถ้ามีครบทุกช่องก็ทำให้ประโยคนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เราเรียกว่าประโยค ซึ่งที่เราเห็นตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นประโยคความเดียว เป็นประโยคความเดียวประโยคความเดียวแยกเป็นประโยคความเดียวสองส่วนประโยคความเดียวสามส่วนประโยคความเดียวสองส่วนคือจะต้องประกอบด้วยประธานและกริยา อาจจะมีขยายกริยาแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่ายังเป็นประโยคสองส่วนแต่เมื่อไหร่ที่มีประธานกริยาและก็มีกรรมด้วย ประธานกริยากรรมจะเรียกมันว่าเป็นประโยคความเดียวสามส่วนจำด้วยนะคะเดี๋ยวจะต้องเอาไปทำตอบในแบบฝึกหัดนะคะความเดียวสองส่วนคือมีประธานและกริยาจะมีขยายกริยาด้วยก็ได้ แต่ไม่ใช่กรรมนะถ้ามีกรรมปุ๊บจะกลายเป็นประโยคความเดียวสามส่วนทันทีนะคะ อย่างเช่นฝนตกหนักเนี่ยเป็นประโยคความเดียวสองส่วนเสามาหานิดที่บ้านเป็นประโยคสามส่วนเพราะมีกรรมด้วยใช่ไหมคะผู้ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมากก็เป็นประโยคสามส่วน มีประธานกริยากรรมเคยท่องเคยร้องเพลงมาบ้างแล้วตอนป.5 ใช่ไหม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณครูจะ สอนอีกทีนะคะเพลงประโยคสามส่วนตรงนี้เรื่องของประโยคความเดียวทั้งหมดนะคะทีนี้เราไปดูประโยค นะคะการแบ่งประโยคตามหลักลักษณะทางไวยากรณ์นะคะประโยคเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น3ประโยคนะคะประโยคแรกเราเรียกว่าประโยคความเดียวเหมือนที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะที่เรายกตัวอย่างเมื่อกี้ประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มีใจความ เดียวมีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวอย่างเช่น แมวนอนหลับ ไหมเล่นตุ๊กตา นอนหลับเป็นกริยาของประโยคนะคะนอนหลับเนี่ยคือกริยาของประโยคเลย แมวเป็นประธานใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมีใจความเดียว แล้วก็มีกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวนะคะไหมเล่นตุ๊กตาเล่นก็เป็นกริยาของประโยคนะคะตรงนี้เรียกว่าประโยคความเดียวแต่ถามว่าแมวนอนหลับไหมเล่นตุ๊กตาแมวนอนหลับเป็นแค่ประโยคความเดียวสองส่วนเพราะไม่มีกรรม แต่ไหมเล่นตุ๊กตา เป็นไงตุ๊กตาถูกเล่นนี่ตุ๊กตาก็เป็นกรรม ดังนั้นประโยคคำว่าไหมเล่นตุ๊กตาจึงเป็นประโยคความเดียวสามส่วนอย่างนี้นะคะ ต่อไปดูประโยคที่สองประโยคที่สองลักษณะประโยคทาง ตามหลักไวยากรณ์นะคะก็คือประโยคความรวมประโยคความรวมนั้นก็หมายถึงประโยคเอาประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปมารวมกันแต่ใช้สันธานเป็นตัวเชื่อมนะ โดยมีคำสันธานเป็นตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ซึ่งแบ่งออกเป็น4ลักษณะดังนี้นะคะ นักเรียนได้ดูในคลิปของครูออฟมาบ้างแล้วนะคะคลิปการสอนของครูออฟลักษณะแรกเราจะเรียกว่าประโยคความรวม ความคล้อยตามกันคำว่าความคล้อยตามกันก็คือทำในสิ่งเดียวกันทำในสิ่งที่เหมือนกันมีคำสันธาน เช่นคำว่าและทั้งก็นะคะพอก็เป็นตัวเชื่อมประโยคความเดียวสองประโยคเข้าด้วยกันนะคะอย่างเช่นดูตัวอย่างนะ โก้และนิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทย คำเชื่อมก็คือและเห็นไหมคะ และตรงนี้แหละเราเรียกว่าเป็นคำสันธานมันเชื่อมประโยคนะคะ สองประโยคเข้าด้วยกันคือประโยคที่บอกว่าโก้อ่านหนังสือวิชาภาษาไทย นิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยทั้งสองคนนี้เขาอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยเหมือนกันเราเรียกว่ามีใจความคล้อยตามกัน ก็เลย เป็นไงคะถ้าจะเอารวมกันแล้วไม่ตัดออกมันก็จะยาวไปเราก็เอามาแค่อันเดียวก็คืออ่านหนังสือวิชาภาษาไทยมาแค่ แล้วเอานิดกับโก้รวมกันซะก็กลายเป็นโก้และนิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยนะคะอันนี้เรียกว่าประโยคความรวม ความคล้อยตามกัน ไปดูอันที่สองนะคะประโยคที่มีใจความประโยคความรวมที่มีความขัดแย้งกันความขัดแย้งหรือใจความขัดแย้งกันจะมีคำสันธานที่เป็นคำเชื่อมคือคำว่าแต่ แต่ว่า นะแต่ก็ นะอยู่ในประโยคอันนี้ตัวสีส้มตรงนี้นะให้นักเรียน จำให้ดีนะคะถือว่าเป็น keyword ของการวิเคราะห์ประโยคเลยว่าอ๋อถ้ามีคำเหล่านี้นะมันต้องเป็นประโยคความรวมที่มีความขัดแย้งกันนะคะอย่างเช่นพี่ชอบรับประทานผัก แต่น้องชอบรับประทานผลไม้ มันชอบไม่เหมือนกันเราเรียกว่ามันขัดแย้งกัน คำที่จะเอามาเชื่อมก็คือคำว่าแต่เห็นไหมคะมีคำว่าแต่อยู่พอแยกออกเป็นสองประโยคก็คือพี่ชอบรับประทานผักน้องชอบรับประทานผลไม้มันชอบต่างกันอ่ะมันขัดแย้งกันเราเอาคำว่าแต่มาเชื่อมกลายเป็นพี่ชอบรับประทานผักแต่น้องชอบรับประทานผลไม้เห็นไหมคะ ก็เรียกว่าประโยคความรวมที่มีความขัดแย้งกันไปดูอันที่สาม อันที่สามเราเรียกว่า ประโยคความรวมความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะมีคำสันธานเช่นหรือมิฉะนั้น เป็นตัวเชื่อมประโยคแต่ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะใจความมันเธอจะเล่นบาสเกตบอลหรือจะว่ายน้ำแน่ นะคะ คนคนเดียวแต่ต้องเลือกทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเราเรียกว่ามีใจความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอจะเล่นบาสเกตบอลเธอจะว่ายน้ำ ใช่ไหมคะเป็นคนคนเดียวกันตัดออกซะเพื่อไม่ให้มันซ้ำคำไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยก็เอาเธอออกไปสักคำหนึ่งก็กลายเป็นเธอจะเล่นบาสเกตบอลหรือจะว่ายน้ำ นี้เรียกว่าเป็นประโยคความรวมความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปดูประเภท ประโยคความรวมลักษณะที่สี่ก็คือประโยคความรวมความเป็นเหตุเป็นผลกัน มีคำสันธานเช่นเพราะฉะนั้นก็ ดังนั้นก็เป็นตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะคะซึ่งนะคะจะเป็นเหตุข้างหน้านี่จะเป็นเหตุส่วนข้างหลังข้อความข้างหลังจะเป็นผลนะคะเราลองดู รับเงินทอนด้วยค่ะพรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะคะพูดเพราะมากนะคะทุกคนชอบร้านนี้ เพราะแม่ค้าพูดจาไพเราะเหตุทุกคนชอบร้านนี้เพราะอะไรเหตุผลก็เพราะว่าแม่ค้าพูดจาไพเราะนะคะดังนั้นตรงนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นประโยคความรวมที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกันหรือจะบอกว่า เธอสอบได้ที่หนึ่งเพราะเธอตั้งใจเรียน ก็ได้ นะคะเธอตั้งใจเรียนจึงสอบได้คะแนนดีก็ได้นะคะเป็นเหตุเป็นผลกัน ตรงนี้ เราเรียกว่าเป็นประโยคความรวมที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะนักเรียนก็ให้ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ดังนั้นก็ตรงสีส้มตรงนี้ให้จำให้ดีนะคะเวลาวิเคราะห์ประโยคว่ามันเป็นความรวมหรือความเดียว ความเดียวจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้แต่พอความรวมสามารถแยกเป็นสองประโยคได้ อย่างนี้นะคะแต่พอเอาคำสันธานมาเชื่อมก็จะกลายเป็นประโยคความรวมทันทีนะคะ ทีนี้พูดถึงประโยคความรวมแล้วเราไปดูประโยคความซ้อนนะคะซึ่งในสไลด์ที่ครูแปะให้นักเรียนเรียนทำก่อนมันไม่ได้พูดถึงนะคะประโยคความซ้อนเป็นอย่างไรประโยคความซ้อนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับประโยคความรวมแต่จะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะไม่แยกออกนะคะเป็นประโยคที่มีประโยคหลักอยู่หนึ่งประโยคแล้วมีประโยคย่อยเข้ามาซ้อนอยู่ นะคะมาเป็นส่วนขยายอยู่นะคะโดยจะมีคำเชื่อมระหว่างประโยคคำเชื่อมระหว่างประโยคนั้นก็จะเป็นคำสันธานนั่นแหละนะคะมีคำว่าที่คำว่าว่าคำว่าเมื่อเนี่ยเป็นตัวเชื่อมอยู่นี้นะให้จำ keyword ตรงนี้ไว้เลยที่ว่าเมื่อตรงนี้นะคะที่ว่าเมื่อตรงนี้มันจะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างประโยคหลักกับประโยคย่อยที่เข้ามาซ้อนอยู่นะคะเราดูตัวอย่างนะคะครูสอนพวกเราว่าทุกคนควรทำแต่ความดีครูสอนพวกเราเป็นประโยคหลักใช่ไหมแล้วครูสอนพวกเราว่ายังไงว่าทุกคนควรทำความดีทุกคนควรทำแต่ความดี ตรงนี้คำว่าว่าตรงนี้แหละเราเรียกว่าเป็นคำเชื่อมนะคะ เป็นประโยคความเดียวต่อไปอันนี้ก็เป็นคำสันธานใช่ไหมพวกเราสอนครูสอนพวกเรา คำสันธานว่า เป็นคำเชื่อม สอนว่ายังไงล่ะว่าทุกคนควรทำแต่ความดี คล้ายๆกับความรวมแต่มันคำสันธานเป็นคำว่าว่าเห็นไหม ที่ว่าเมื่อ เราเรียกว่ามันมาขยายอยู่สอนว่ายังไงมันไม่ได้แยกออกมาเป็น เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันอยู่คนละอย่างกันเลยนะแต่ตรงนี้ครูสอนพวกเราสอนว่ายังไงว่าทุกคนควรทำแต่ความดี นะเวลาเราวิเคราะห์ประโยคก็สังเกตคำนี้คำว่าว่าคำว่าเมื่อคำว่าที่เนี่ยเราจะเรียกว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคความซ้อนนะคะทีนี้เราลองไปทำแบบฝึกนะส่วนการแบ่งประโยคตามเจตนานี้คุณครูจะขอสอนในวันพรุ่งนี้นะคะเมื่อเรามาโรงเรียนวันนี้เราลองไปทำแบบฝึกกันดูให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหน้า 98 นะคะทำแค่หน้า 98 ข้อเดียว 98 หน้า 98 นะคะจะเป็นเรื่องของ ประโยคเขาให้เราวิเคราะห์นะคะว่ามันเป็นประโยคความเดียวสองส่วนประโยคความเดียวสองส่วนหรือสามส่วนหรือเป็นประโยคความรวมหรือเป็นประโยคความซ้อนนะคะให้นักเรียนลองเอาหนังสือขึ้นมา คุณครูขอเปิดแบบฝึกนะคะไปที่หน้า 98 นะคะ หน้า 98 นักเรียนเปิดไปที่หน้า 98 ได้เลยนะคะ เขาจะมีกขคงให้นักเรียนเลือกนะคะเราก็เลือกไปใส่ข้างล่างให้มันถูกวิเคราะห์ดูว่ามันน่าจะเป็นประโยค ความรวมหรือความเดียวสองส่วนหรือความเดียวสามส่วนหรือเป็นประโยคซ้อนนะคะเราก็เลือกเอาหมวดอักษรนั้นไปใส่ให้มันตรงกับ ประโยคที่เราวิเคราะห์นั่นเองนะคะไม่ยากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันในห้องเรียนนะคะ หน้า 98หรือ98นะคะ หน้า 98แป๊บนึง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหน้า 98 บอกลักษณะของประโยคที่กำหนดโดยเขียนพยัญชนะก ถึงง ลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าประโยคที่ถูกต้องกประโยคความเดียวสองส่วนขประโยคความเดียวสามส่วนคประโยคความรวมงประโยคความซ้อนความเดียวสองส่วนก็คือมีประธานและกริยาจะมีขยายหรือไม่มีก็ได้ประโยคความเดียวสามส่วนคือจะต้องมีประธานกริยาคำใช่ไหมคะประโยคความรวมคือมีประโยคความเดียวสองประโยคมารวมกันมีคำสันธาน เชื่อมประโยค ประโยคความซ้อนมีประโยคหลักอยู่หนึ่งประโยคแล้วมีประโยคย่อยเข้ามาซ้อนอยู่มีคำสันธานเชื่อมคือคำว่าที่ว่าเมื่อเป็นตัวเชื่อมนะคะ นักเรียนลองทำดูแล้ววันพรุ่งนี้เราเอามาเฉลยกันในห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำเพียงแค่นี้นะคะถ้าใครมีอะไรจะซักถามวันพรุ่งนี้เรามาสอบถามกันในห้องเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้เราพบกันไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ